มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน กันจอมพลังเปิดภาพหลักหมุดของไทย พบเห็นฐานทหารเขมรติดชิดกับเสาเขตแดน 18 สิงหาคม 2568 มีรายงานว่ากันจอมพลังได้เปิดภาพหลักหมุดของไทย พบว่าเป็นฐานทหารเขมรติดชิดกับเสาเขตแดน ไม่ยอมเสียเปรียบไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว จ้องเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา โดยกันจอมพลังได้โพสต์ข้อความระบุว่าผมไปพัฒนาฐานริมชายแดนไทย และเดินไปดูหลักหมุดของไทย กลับพบว่าด้านหลังหลักหมุดนั้นเป็นฐานของทหารเขมร ซึ่งตั้งชิดติดกับเสาเขตแดน พอเราจะตั้งฐานชิดหลักหมุดแบบนี้บ้างมันก็โวยวาย ทั้งๆที่ฝั่งนี้ก็เป็นของไทย ผมจึงนำสิ่งนี้มาเล่า เพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเขมรไม่ยอมเสียเปรียบไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว แต่จ้องจะเอาเปรียบไทยอยู่ตลอดเวลา อย่างไรก็ตามหลังโพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไปนะคะ มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็น บอกว่าก่อนที่กันจอมพลังจะคอมเมนต์ใต้โพสต์กลับ ไม่ชอบไทยแต่อยากเป็นไทย เกลียดไทยแต่อยากได้ของไทย ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ